Black Eagle reporting. Eagle pilot. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคย วันนี้เราเกมหมูมะนาวออนไลน์นะครับ แต่อันนี้เป็น mod นะครับ mod Rise of the East นะครับ เป็นของต่างประเทศเนาะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดสองห้า อี นะครับ อันนี้เล่นออนไลน์ได้ด้วยเนาะ อันนี้คนเล่นออนไลน์ก็อยู่ที่ หนึ่งคนนะครับ อันนี้ถ้าจะเล่นก็นัดแนะกับเพื่อนเนาะ ลง mod แล้วก็นัดแนะกับเพื่อนเล่นครับ แต่ตัวเกมตัวนี้ครับ มันจะมีความพิเศษที่ผมชอบสุดคือโหมดแคมเปญครับ พวกโหมดแคมเปญเนาะ เข้ามาที่หน้าต่างครับ มันก็จะ เหมือนกับเกมเล่นเลิศธรรมดาเนาะ มาที่ option ครับ เห็นไหมตั้งค่าเหมือนกับ cnc เลยครับ มีทุกอย่างให้ครับ ว่ามันใช้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันเนาะกับ cnc ครับ มาที่แคมเปญก่อนเลยนะครับ แคมเปญเห็นไหมมีของ Red Alert ด้วยเห็นไหม Red Alert สองเล่นได้นะครับ มาที่ยูริก็มีครับ ของยูริก็มี มีของอะไรอีก อันนี้ Challenge Challenge Mod นะครับ มีหมดนะครับของ General ก็มีให้หมดเลย โอเค play ออนไลน์ได้ครับ อันนี้เข้าห้องเหมือนกับของ cnc ธรรมดาเลย แล้วก็โหลดเกมน่าจะเซฟเกมได้ครับ เล่นแคมเปญแล้วก็เซฟเกมได้เนาะ สกิปนี้ก็คือสร้างห้องเล่นธรรมดาได้ครับ แล้วก็เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกับเล่นร้านเน็ตเดียวกันครับ เน็ตแลนสายเดียวกันเนาะ mod ตัวนี้ mod ตัวนี้คือเครื่องมือครับ เราสามารถสร้าง map ได้นะนี่ครับ สร้าง map ได้ ก็หมดแล้วมา เรามาเริ่มต้นที่ skirmish กันเลยครับ อันนี้ผมจะมาขอรีวิวเป็นฝั่ง พันธมิตรก่อนเนาะ มันจะมีให้พันธมิตรก็จะมีอเมริกาเยอรมัน โซเวียตมีอิหร่านรัสเซีย อันนี้น่าจะของยูริใช่ไหม นี่ครับสเปเตอร์ครับ แล้วก็ พี เอส ไอ ขอบเนาะ แล้วก็มีของเอเชียครับ มี China กับเกาหลีเหนือ จีนกับเกาหลีเหนือเนาะ แล้วก็สคาสคาแลบใช่ไหม อันนี้อ่านผิด อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้จริง ใครรู้ช่วยบอกด้วยว่าชื่ออะไรเนาะ เป็นฝั่งพันธมิตรก่อนเนาะสองทีมนะครับ อเมริกาแล้วก็เยอรมันนะ มีอะไรพิเศษมาเพิ่มมาไหม จะเปิดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น unit เรือแล้วก็ทางบกทางอากาศผมจะซื้อให้ดูทุกอย่างเนาะ มาที่อเมริกาก่อนเลย ส่วนฝั่งนี้ผมจะขอให้เป็นโซเวียตเนาะ มาไปเริ่มกันเลยครับ fast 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 แบบใส่ max ไปเลย เอาความเร็วนะครับความเร็วในการสร้าง ไป โอเคครับทุกคนก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจผมด้วยเนาะวันนี้ขอสักประมาณยี่สิบไลค์ครับเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ฝากกดด้วยมาเริ่มต้นที่อเมริกาเลย
New construction options.
อันนี้หมดสร้างไวนะครับ
Building. Construction complete.
สร้างไว
Building. Construction complete.
ฟาดเลยเพื่อที่จะเอามารีวิวเนาะ
Building. New construction options.
อันนี้รถแร่
Construction complete.
โอ้เก็บแร่เร็วมากโอเครถแร่ก็จะประมาณนี้เนาะ สร้างรถแร่อันนี้น่าจะ active ตัวนี้คือ power ครับเรากด มันจาก cooldown สี่นาทีแล้วก็ บวกพลังงาน สามพัน ให้นะครับและเวลาคือสามสิบหกวิเนาะอย่างเช่นผมกดปุ๊บดูครับนี่ครับพลังงานจะเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ลดลงเรื่อยๆเนาะ นี่สามสิบหกวินะครับ อันนี้ถ้าจำผิดเนาะอันนี้ก็เป็น จี ไอ แหละ
Training.
Ranger ก็ จี ไอ ครับ
Unit ready.
อ่าไม่ใช่ จี ไอ ครับมันไม่ตั้งไม่สามารถตั้งป้อมได้นะ มีหมา
Training. Unit ready.
หมา อืมหมาก็มีใส่เสื้อด้วยเนาะ ยิงแบบนี้ครับมันยิงปืนแบบนี้เนาะ แล้วก็ Guardian จี
Training.
ไอ Guardian จี
Unit ready.
ไอ ตั้งป้อมได้ไหมกดดีกดตั้งป้อมไม่ได้ครับ Guardian จี ไอ ก็ตั้งป้อมได้เนาะก็ยิงเหมือนกับ Guardian จี ไอ ธรรมดาเลย แล้วก็มาที่ โรงรถโอเค
Building.
พวก pin box มาลองดู
Building.
pin box ดิ
Construction complete.
pin box เหมือนเดิม
Building. Construction complete.
อันนี้ missile เหมือนเดิมนะครับ missile อ่ะขอสร้างรถก่อนแล้วก็ missile missile เหมือนเดิมครับแต่ว่าอันใหญ่ขึ้นเนาะ
New construction options. New rally point established.
แล้วก็มีอันนี้รถพยาบาลนะ จำได้ครับรถพยาบาล อันนี้ missile upgrade อ่ะอัปเกรดไปเลยครับ แล้วก็รถพยาบาลถ้าซื้อรถพยาบาลเนาะ
Upgrade complete. New construction options.
นะครับมันก็จะได้รถพยาบาลมามันจะซ่อมให้หมดนะครับพวกคนพวกบ้านพวกนี้มันจะซ่อมให้หมดเนาะ แล้วก็มาที่เรดาร์นะครับไม่ใช่เรดาร์เดี๋ยวฐานเครื่องบิน
Building. Construction complete.
ฐานเครื่องบินสร้างตัวนี้ครับ
New construction options.
เราสร้างฐานเครื่องบินเสร็จเห็นไหม ตัวนี้มันจะมาแทนครับรันเวย์ครับก็คือ มันจะถูกกว่าฐานตัวนี้เนาะมันจะถูกกว่าครับแล้วก็กินพลังงานลดลงด้วยครับ มาที่อันนี้เรดาร์นะครับ
Building.
นี่ครับเรดาร์เรดาร์ของจริงอยู่นี่ครับ
Construction complete. Low power.
อ่า low tower เลย
Building.
low power
New construction options.
ตามจริงถ้าเป็นภาพสีเราสร้างฐานเครื่องบินตัวนี้มันจะเป็นเปิดเรดาร์ให้แต่นี้ไม่ใช่ครับเราต้องสร้างเหมือนกับฐาน
Construction complete.
robot tank ครับมันถึงจะเปิดเรดาร์ให้เนาะ
Reinforcements ready.
มาแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นท่าเรือนะครับมาที่ท่าเรือ
Building. Construction complete.
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวท่าเรือผมจะมาสร้างนะผมมาลอง ลองดูพูดอ่านี่ ครับ
Select target.
อเมริกาก็จะได้พลร่มลงมาเนาะ พลร่มก็จะมีครับมีรถให้ด้วยครับมีพลรถให้ด้วยเนาะ
Airstrike ready. New rally point established.
เจ้าคันนี้คืออะไร ไอ วี นั่นเอง อันนี้เอายิงได้ครับ
Reinforcements ready.
มามาดูครับหน่วยซิลเนาะเราสร้างฐานรายได้เราก็จะได้หน่วยซิล ตัวนี้คือ ตัวไหนเนี่ยคันนี้นี่เองนะคันนี้คันนี้คันนี้ ยิงแบบนี้ครับเหมือนกับยิงปืนกลครับเอาคนเข้าได้นะ ถ้าคนเข้าอ้าวการเดียนใจเข้าไม่ได้ครับแต่การเดียนใจเข้า ไอ วี ได้นะ นี่ครับ ปรับเป็นการเดียนใจ ถ้าเอา จี ไอ เข้าล่ะจะเป็นยังไง ยิงแบบนี้ครับเอา จี ไอ เข้ารูปร่างก็จะเปลี่ยนเนาะ โอเคเสร็จสับมาที่ มาที่เครื่องบินครับในเครื่องบิน
Building.
อันนี้ก็คือ ไอ บี นี่ แหละตัวนี้
Unit ready.
ไอ บี กิตลี่มาที่กิตลี่ดิ
Building. Unit ready.
กิตลี่ ยิงเหมือนเดิมครับกิตลี่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนนิดนึงเนาะ มาที่ ท่าเรือครับ
New construction options.
เรือก็จะมีเหมือนเดิมไหมลำนี้ที่ยิงอ่า
Building. Unit ready.
ที่ยิงเรือน้ำโอเคเหมือนเดิมครับยิงเรือน้ำได้เหมือนเดิมแต่ว่าเครื่องบินมันอยู่ข้างในนะมันจะเปิดขึ้นมาเองครับ อันนี้เรือบรรทุกของ
Building. Unit ready.
ผมจะมาฉบับแบบรวดเร็วนะอู้
We're on our way.
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ
Picture?
จุได้น่าจะเยอะขึ้นไหม มา อันนี้เครื่องบินครับเครื่องบิน ยิงเหมือนเดิม มามาที่ ต้องสร้างนี่ครับอันนี้ลงซ่อมเนาะ
Building.
ก็สร้างลงซ่อมก่อน
Construction complete.
สร้างลงซ่อมเสร็จแล้วได้เลยเพิ่ม ไม่ได้เพิ่มนะลงซ่อม อ่าตัวนี้ครับ คืออะไร
Building.
มาลองซื้อแล้วก็สร้างลองดูเนาะ
Construction complete.
ทางน้ำครับนี่ครับป้อมปืนทางน้ำโอเค สร้างท่าเรือก็จะได้เนาะ มาที่ตัวนี้เราถึงเราสร้างตัวนี้ก่อนเนาะเราถึงจะสร้าง Battle Lab ได้ครับ
Building.
โอเคสร้างไปครับ อันนี้
Select target.
อ่ะอันนี้มาลองดูครับเพื่อนเนี่ยเพื่อนอยู่นี่ มาขอลองที่เพื่อนดิ
Construction complete.
ถ้าไม่ตายตัวนี้มาแล้ว ไม่ใช่มันไม่เชิงถ้าไม่ตายครับมันเป็นแค่โหลดให้เราเฉยๆเนาะ อู้ยิงแรงนะครับทิ้งบอมครับ โอเค เสร็จสับเรียบร้อยลงนี้สร้าง เสร็จได้แล้ว
Low power.
low power
New construction options.
ก็สร้าง Battle Lab ก่อนนะครับเราสร้างนั้นเสร็จเราก็จะได้พวก
Building.
Prism Tank เนาะอ่า Prism Tower unit ก็จะได้ Rocketeer กับอันนี้เป็น agent agent นี้ใช้ทำอะไรได้
Training. Unit ready.
อันนี้ ซื้อได้เหรออ่าอัปเกรดนะครับไม่อ่าซื้อซื้อซื้อแล้วอัปเกรดเนี่ย เอฟ ยี่สิบสอง ลองดูดิ
Upgrade complete.
อัปเกรดโอเคมันอัปเกรดนะครับ ฐานพล่มโอเคลงมา
Select target.
นี้อะไร อ่ะคนออกมานี่
New rally point established.
แล้วก็ มาที่คนครับ
Construction complete.
ขอดู spy
Training.
spy แหละมันเขียนว่า spy มันไม่ ได้เปลี่ยนรูปเนาะ
Unit ready.
ครับ spy จริงๆด้วย
Training.
หน่วยซิลล่ะ
Reinforcements ready.
หน่วยซิล ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างอะไรมากเนาะ
Unit ready.
spy กับหน่วยซิล หน่วยซิล อ๋อนะครับยิงมันทุ่มระเบิดไปเนาะ ครับมันบรรจุระเบิดด้วย อขอลอง Rocketeer ด้วยครับ Rocketeer ก็ยังไม่ลองเนาะ
Training. New construction options.
มาสร้างไปแถบแล้วเรียบร้อย
Unit ready.
ไฟฟ้าก่อนไฟฟ้าก่อน
Construction complete.
Rocketeer ยิงเหมือนเดิมครับ Rocketeer ยิงเหมือนเดิม แล้วก็ลงปั๊มแร่
Building.
จาน spy นี่ครับจาน
Building.
spy แก็บแล้วก็พวก Feather Storm Chronosphere เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวขอสร้างฐานเสร็จก่อน
Construction complete.
จาน spy เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว มา Feather Storm ไปครับ
Building.
เดี๋ยวจะไปรีวิว unit คนกับ unit ที่เป็นรถต่อเนาะ
Construction complete.
อ่าสร้างไปเรียบร้อยแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้ารัวๆครับ
Building.
ไฟฟ้าเราไม่มีแล้วนะ
Construction complete.
โอเคไฟฟ้าไฟฟ้ามารัวๆพลมก็กระโดดครับมีอะไรให้อัปเกรดอีกไหมไม่มีแล้วนะครับหมดแล้ว
Building. Select target. Construction complete.
นี่เลยโอ้พลมของอเมริกาดีนะเนี่ย
Building.
อืมไฟฟ้าไม่พอเลยครับ
Construction complete.
มาขอไฟฟ้าขอไฟฟ้ารัวๆอู้สามดวงนะยังไม่พออีกเหรอ
Building. Construction complete.
มาแล้ว ไฟฟ้ามาแล้วนะ
Building. Reinforcements ready. Construction complete. Building.
มาแล้วก็เพิ่มไฟฟ้าเพิ่มไฟฟ้าโอเคเพิ่มไฟฟ้าก่อน
Low power. Construction complete. Building.
หมดไหมไฟฟ้าโอเคได้อยู่ได้อยู่
Construction complete.
มาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา มาดูครับ unit ที่เป็นคนถ้าเราสร้างฐานครบทุกฐานแล้วนะ นี่ครับครบหมดแล้ว มาที่ unit คนก่อนเลยครับ ที่เรายังไม่ได้รีวิวก็จะเป็นตัวนี้
Training.
มาดูมาดูก่อน
Unit ready.
ออกมานี่ดีกว่า
Airstrike ready.
มา
New rally point established.
ทำอะไรได้ครับตัวนี้ อ่าเหมือนกับยิงกลางอากาศได้ แน่นอนแบบนี้
Force shield ready.
ยิงปิ้ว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  นี่ครับยิงกลางอากาศได้โอเค ตามต่อที่ อู้อะไรเนี่ย
Training.
creeper
Unit ready.
มันทำอะไรได้วะ ยิงกลางอากาศได้ไหม ยิงกลางอากาศไม่ได้นะ ยิงได้แค่นี้เองแต่มันยิงกระจายนะครับมันยิงกระจายเนาะ แล้วก็โคโนเหมือนเดิม
Training.
Unit ready.
อ้าวโคโนโคโนโคโนไม่ warp เหรอ โคโนไม่ warp นะ ช็อตครับแต่โค โนไม่ warp
Lightning storm ready.
แล้วก็ทันด้า
Training.
มาดูทันด้าครับ
Unit ready.
อ่าแล้วอัปเกรดนะทันด้าก็ได้นี่ครับ นี่ครับยิงอือหือ ยิงโค โนเรียบร้อย
Unit lost.
ประมาณนี้เนาะ unit คนหมดแล้วนะครับ มาที่ มาที่ unit ที่เป็นรถบ้างครับ อ่าเริ่มต้นที่กิตลี่ กิลลี่คันนี้ใช่ไหม กิลลี่ครับคันนี้เหมือนเดิมที่เราดูไปแล้วนะกิลลี่ นี่ครับกิลลี่ไปแล้ว แล้วก็ เอ็ม วัน เอ วัน
Building. New rally point established.
มาลงนี่มาลงนี่
Unit ready.
เอ็ม วัน เอ วัน ยิงแบบไหน ยิงก็คล้ายกันนะแต่ damage น่าจะแรงกว่าครับ มานี่เอามานี่ แล้วก็มี อันนี้รถที่ปิด gap แน่นอน
Building.
Battle Fortress
Unit ready.
มีลาดแทง
Building.
โอเคสองสองอันนี้มาก่อน
Unit ready.
Prism Tank อยู่ไหนเนี่ย
Unit ready.
เดี๋ยวนะไม่มี Prism Tank เหรอครับ Prism Tank ไม่มีนะ Battle Fortress จุคนได้เหมือนเดิมเนาะ มีลาดแทงก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ตัวนี้คืออะไร มาลองดูดิ
Building.
อ่ะรอโหลดก่อนนะครับ น่า จะคันใหญ่น่าดู
Unit ready.
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ โอ้ยคล้ายๆกับรถบั้งไฟเลยครับ นี่ครับยิงยิงอ่ายิง missile ไปเนาะ แล้วก็มาที่ฮอฮอนี้เห็นไปแล้ว
Building.
ฮอลำนี้บ้าง
Unit ready.
มาแล้วครับลำนี้ อ๋อนี่ครับยิงมีกระสุนสองสองนัดเนาะ ยิง กลางอากาศได้ครับยิงกลางอากาศได้
Unit lost.
ขอซื้อ Rocketeer มาเป็นเป้าล่อเลยก่อนว่าตัวไหนยิงกลาง
Training.
อากาศได้ด้วย
Unit ready.
แล้วก็ตัวนี้
Unit ready.
เอ ฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด
Unit ready.
คืออะไร
Building.
มารอดูครับตอนโหลดเสร็จเนาะ
Unit ready.
นี่ไง เอฟ หนึ่งเจ็ด คือเครื่องบินล่องหนนะครับเครื่องบินล่องหน ตูมโอ้ยิงแรงอยู่นะส่วน ส่วนตัวนี้
Building.
ออโรราคืออะไรครับมาลองดู โหลดเสร็จมันต้องให้เราดูได้เนาะ
Unit ready.
ลำนี้ยิงยังไงนะ อ๋อยิงมันคล้ายๆกับอ่าคีรอบสามบ้างเลย
Building.
โลมา อันนี้ เรือสอย
Unit ready. Building.
แอร์แอร์ครับ
Unit ready.
ไม่มี prism tank นะครับ อันนี้เรือสอย ยิงภาคพื้นดินไม่ได้ โอเค เป็นเรือสอยเนาะ
Unit ready.
แอร์ครับ โอ้โหอลังการมากครับ ไปแล้วโอ้โหอลังการสุดๆครับ แจ๋วแจ๋วครับ ขอเรือลำนี้ยิงก่อนดิ นี่ครับ เห็นไหมเครื่อง บินก็จะออกมา
Unit lost.
นี่กี่ลำเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สองสี่หกเจ็ดเจ็ดลำนะครับอู้กี่บาทเนี่ยสองพันเหมือนเดิม หมดแล้วนะ อันนี้ฝั่งของอันนี้ของฝั่งอ่าอเมริกาหมดแล้วนะครับ อ่ะแจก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 อันนี้ แจกอันนี้ให้เพื่อนเราก่อนครับ
Select target.
เรสตอม
Warning, lightning storm created.
อ่ะ ตุ่มตามตุ่มตามไป
Select target.
แล้วก็โคโน โคโนอยู่ตรงไหน โคโน โคโนเรายังไม่ขึ้นอ่ะ ช่างมันเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ อ่ะลืมตัวนี้ ตัว นี้
Select target.
ยิงเหมือนเดิม ยิงอะไร เหมือนเดิมใช่ไหม อันนี้เราดูไปแล้วใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจเนาะ โอเค ดูไปแล้ว เหมือนเดิมครับโอเค
Our ally is under attack.
ประมาณนี้แหละ สามลำเลยนะ ไปเราไปดูของ
Battle control terminated.
อ่าเยอรมันบ้างครับ มาดูของเยอรมันบ้างครับ เยอรมัน ไปเลย ฉบับรวดเร็วเนาะ แต่ก็น่าจะนานเหมือนเดิมครับ มาแล้วเยอรมัน
New construction options. Building.
บาแลบคนมาแล้วครับ
New construction options.
โรงไฟฟ้า
Building. New construction options.
ผมจะดูตัวที่มันแปลกๆจากอเมริกาเนาะ
Building.
ตัวไหนมี
New construction options.
ตัวไหนไม่มีเนาะ
Building. Construction complete.
จำได้แล้วครับ
Building.
ของอเมริกาตัวไหนมีไม่มี
Construction complete. Building. Construction complete.
สร้างให้หมด สร้างหมดสร้างหมดก่อนครับ
Building. Low power. Construction complete. New construction options.
อืม ต้องเปิดแมปก่อนว่ะหมาเปิดแมปก่อนครับ
Training. Unit ready.
โอเค สร้างได้
New construction options.
หมาโอ้ ลืมบอกไปครับ หมาภาคนี้ลอยน้ำได้นะ หมาภาคนี้ลอยน้ำได้ครับ ถ้าเรือเสร็จแล้ว robot tank เสร็จแล้ว ลงซ่อม
Building. Construction complete.
ลง ซ่อมแล้วก็ฐานอันนี้
Cannot deploy here.
แล้วก็ซื้อ Battle Lab
Building.
มาอย่างไวนะครับ สร้างอย่างไว มารีวิวด้วยความรวดเร็วครับ น่าเล่นนะ mission น่าเล่นมากครับ เดี๋ยวจะลองไปเล่น mission อยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอโดยก่อนแป๊บนึง อ่ะจะเสร็จแล้วอึดใจเดียวโอเค
Construction complete.
เรียบร้อย
New construction options.
ขึ้น Battle Lab
Building.
ของเยอรมันจะมี Prism Defender นะครับ Guardian จีไอ
Training.
เหมือนเดิมไหม
Unit ready.
Guardian จี ไอ ตั้งป้อมไม่ได้เหมือนเดิมครับ Guardian จี ไอ โอเค
New rally point established.
พอดีก็เหมือนเดิมเนาะ spy เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม มาเหลืออะไรบ้าง อันนี้อัปเกรด missile อัปเกรดไปครับพวกนี้ อันนี้ก็ป้อมทางน้ำเหมือนเดิม
Upgrade complete. New construction options.
มา
Construction complete.
เดี๋ยวรถเราค่อยรีวิวนะครับ
New construction options.
โรงปั่นแร่ฐาน
Building.
spy อันนี้อะไรเนี่ย เป็นทัม
Construction complete.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยรีวิวเนาะ ขอสร้างมาก่อน ขอสร้างก่อนสร้างก่อนโอ้ตอนนี้เสียงหมาเริ่มมาแล้วครับ
Construction complete.
ต้องขออภัยใน เสียงรบกวนด้วยนะครับ
Cannot deploy here.
มา ตัวนี้เลย loading ลองดูครับ ตอนโหลดมันจะเป็นยังไง
Low power.
หมดแล้ว unit ที่เป็นคนอู้มีเรือน้ำให้ด้วยวะหมดแล้วใช่ไหมอ่ะขอสร้างโรงไฟฟ้า
Upgrade complete. Building.
เพื่อเอาสิ่งของอัปเกรดเนาะ
Construction complete. Building.
เรามารอดูครับว่าเยอรมันแตกต่างจากอเมริกายังไง
Construction complete.
โอ้ไฟฟ้ากว่าจะมาให้ทำไมอืม
Building. Construction complete.
มาอู้ยังไม่มาครับไฟฟ้าเปลืองมากหนึ่งสองสามสี่สี่โลงแล้วนะ
Building.
มามาครับ ทีนี้เราจะมาดูที่อะไรก่อนดี unit คนก่อนนะครับ unit คนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น Prism นะครับ Prism Rider เนาะ
Training.
ออกมาตรงนี้ เลย
Unit ready. New rally point established.
Prism Rider ยิงครับ ยิงมันกับยิง Prism ออกเนาะนี่ครับยิง Prism ออกเนาะ
Force shield ready.
แล้วก็มี
Training.
ทิกเกอร์ก็คือตัวอะไรวะเนี่ย
Airstrike ready.
จังเกิน
Unit ready.
มาแล้วอันนี้มันอัปเกรดนะมันก็เป็นแบบนี้ตุ้มโอ้ยิงกระจายครับอันดับแรกเป็นปืนมันกับเป็นสารเคมีนะโอเคประมาณนี้ Rocketeer บ้างเอา
Training.
Rocketeer มาครับเอามารับ
Unit ready.
damage ยิงกลางอากาศได้ไหมยิงกาดไม่ได้กลางอากาศไม่ได้โอเคยิงที่เป็นคนหมดแล้วนะครับมาที่รถบ้างอันนี้ก็เหมือนเดิมเราดูแล้วเนาะ Avenger ตัวนี้คืออะไรออกมา
Building.
นี่ดิ
New rally point established.
Avenger ตัวนี้
Unit ready.
ยิงแบบนี้เหรอ คนเข้าได้ไหมเข้าได้ครับอ่าถ้าคนเข้ามันก็จะเปลี่ยนไปตามไปตามคนเนาะอันนี้เลเซอร์เข้าก็เหมือนกับ ไอ วี ครับตัวนี้โอเคใช่ไหมใช่ครับ ไอ วี นั่นเองกิลลี่เห็นไปแล้ว laser tank เอ้าตัวนี้จะบอกนะว่าที่เป็นเลเซอร์จะมาอยู่
Building.
อ่าอ่าเยอรมันหมดเนาะที่เป็นเลเซอร์จะมาอยู่เยอรมันหมดนะ
Unit ready.
Prism โอเค ready พวกต่างๆพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยใช่ครับนี่ครับแล้วก็มี Prism Tank เยอรมันมี
Building.
Prism Tank นะครับแต่อเมริกาไม่มีเนาะ
Unit ready.
โอ้โหต่างกันมากแบบนี้แต่อเมริกามันจะได้เปรียบพวกพลร่มเนาะนี่ครับ Prism Tank เหมือนเดิมเลยอัปเกรดให้แล้วเรียบร้อย Harrier เหมือนเดิม เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เหมือนเดิมครับล่องหน เนี่ยครับเอาแต่มีตัวนี้มาครับสตอมลองดูดิ
Building.
ซื้อมาเพิ่มครับตัวไหนที่ยังไม่เห็นซื้อมาเพิ่ม เลย
Unit ready.
น่าจะแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ เรือดำน้ำเหรอ อ๋อยิงช็อต โอ้โหขาดทางน้ำยังช็อตได้เลย ช็อตทางอากาศไม่ได้ครับ อันนี้ช็อตได้แค่ทางน้ำอย่างเดียว โอเคเรียบร้อย เพิ่มเข้ามาคือของเยอรมัน เยอรมันจะเน้นไปทาง unit ที่เป็นเลเซอร์นะครับ โจมตีด้วยเลเซอร์เนาะ โอเคหมดแล้ว แค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปมันยาวครับทุกคน ของอเมริกาจะเป็น unit ที่มาจากพลร่มก็เป็นพวกยิงภาคพื้นดินเนาะ แต่ของเยอรมันนี้จะเป็น อ่า unit ที่เป็นเลเซอร์ส่วนใหญ่นะครับ ที่เป็น unit รถเนาะ โอเคครับทุกคนหากทุกคนชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวฝั่งของเป็นที่เป็นรูปของยูริเนาะ โอเค น่าจะได้ประมาณสาม สาม สี่คลิปนะครับสำหรับภาคนี้เนาะ ว่ามันมี สามสี่ฝ่ายนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณครับ